แอดหาใครบ้าง แล้ว follow ใครบ้าง ถ้า follow ผู้หญิงสูงกว่าสวยกว่านมใหญ่กว่าจบนะครับผม
<laughs> พูดถึงเรื่องนี้พอดีเขาว่าแท็กเป็นเสือเลยไม่ใช่เหรอ
เสือคือ
เสือผู้หญิงเลยแบบว่า
เมื่อก่อนอาจจะใช่
ยอมรับเลยเมื่อก่อน
เมื่อก่อนอาจจะอย่าเรียกว่าเสือเรียกว่าเป็นแมวดีกว่า
อ่า
เป็นแมวดีกว่าคือคือไม่กระโชกพกห้าขนาดนั้น
อ่าฮะ
คือมีมุมอ้อนด้วยมุมดุด้วยครับพี่
อ่าฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีละถอดเล็บละ
เอ่อเดี๋ยวนี้ซ่อนเล็บครับพี่
อ่าฮะ
ครับ
ไม่ถอดแต่ซ่อนไว้เฉย
ซ่อนไว้เก็บไว้
อ่า
มีคนขอ
อื
เราก็ต้องเก็บไว้พี่
ม ไม่ใช่แค่เสือแค่นั้นยังเป็นเสือที่กินพวกเก้งกวางด้วยเห็นเขาว่ากันมา
คือถ้าถามว่ากินไหม
กินไหม
ไม่กินพี่
อืม
แต่ถามว่าแกล้งไหมแกล้ง
ยังไงแกล้งยังไง
อย่างเงี้ยช่างแต่งลงแต่งหน้าโดนหมดอะ
อ่า
ถ้าสนิทกันนี่จับจับตูดกันอะ
อืม
จริงๆผมเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ผมเป็นคนนับถือพี่เพศที่สามอย่างงี้ดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็เสียเปรียบไปแล้ว
อ่า อืม
เขาเกิดมาเขาก็โดนดูคนอื่นคนอื่นดูถูกแล้ว
อ่า
และแน่นอนว่าแน่นอนในสิ่งที่จะ ชดเชยเขาในสิ่งที่จะคอยดูแลเขาคือการสนิทสนมการไม่รังเกียจเขาเพราะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้
อืม
และแน่นอนชีวิตของผมเนี่ยเกือบครึ่งชีวิตอยู่กับพวกพี่ๆเขาเพราะอะไรหนึ่งช่างแต่งหน้า
อืม
สองละครสามหนังทุกอย่างวนเวียนอยู่ชีวิตผมหมดครับ
อืม
เหมือนเป็นผู้มีพระคุณของผมอีกคนหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่หล่อไม่สวยนะพี่ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ใช่คำว่าแทค
นี่
ภรัญญูนะพี่เขาเป็นคนจัด่การทุกอย่างเราก็ต้องให้เกียรติเขา
นี อีกคนหนึ่งที่ไม่พลาดเลยคือเรื่องพ่อแท็กแท็กกับพ่อสนิทกันมากขนาดไหน
ถูกต้อง คือสนิทกันคือผมโชคดีอย่างคือคุณพ่อเนี่ยคือวัยรุ่นจะไม่ค่อยหัวโบราณมาก
อืม
คือจะเลี้ยงแบบวัยรุ่นเลยครับคือคุณพ่อเนี่ยจะเลี้ยงผมอยู่สามแบบคือหนึ่งสไตล์แบบอเมริกัน
อืม
ปล่อยลูกใช้ชีวิตเต็มที่ มีอะไรเข้ามาคุยกันสอง คนจีนขยันอดทนมีวินัยเพราะเขาเชื้อจีนมาแล้วเพราะว่าเขาเป็นคนที่มาจากคนจีน เสือผืนหมอนใบ
อืม
เขาต้องอดทนขยันตรงต่อเวลานี้ต้องมาก่อนสามแบบไทยประเพณีอะไรเคารพนอบน้อมถูกต้องครับผมว่าสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่งานงานไหนงานนั้นหรือว่างานเทศกาลอะไรต่างๆควรไปดำหัวควรอะไรให้มันอยู่ในกรอบประเพณีของคนไทย
อาวุโส อย่างนี้ นี่คุณก็ครบแล้วนี่ครบ
ผมครบแล้วครับผม
อืมถือว่าถูกเลี้ยงมาอย่างดีโดยคุณพ่อ
ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีมากเพราะว่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน
อืม
ผมผมเป็นลูกพ่อขาดความอบอุ่นนิดหน่อย
อืม
ขาดความอ่อนโยนโตมาเราก็เลยหาไง
เออ
หาความอ่อนโยนไง
อันนี้คือเหตุผลนะครับ
เออหาความอ่อนโยน
ไม่ใช่ข้ออ้าง
ใช่หาความอ่อนโยนเนี่ยแถวเนี้ยแหละ
อ่า ถ้ามีน้องๆที่เขา
ครับพี่
เป็นแฟนคลับแท็กเงี้ยเขาโหปลาบปลื้มมากอะไรคือสิ่งที่แท็กอยากจะบอกน้องว่าเฮ้ยสามารถดูแท็กเป็นตัวอย่างได้เลย
คืออย่างแรกเลยนะครับ รักประเทศรักประเทศชาติ
รักประเทศไทย
รักในหลวงอยากให้ให้ให้เด็กสมัยนี้พึงไว้เลยว่าทุกวันนี้เรามีแผ่นดินเรามีที่นอนเรามีที่
ครับผม
ที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเพราะใครเพราะพระองค์ท่าน
ครับ ใช่
นะครับผมอย่างที่สองเนี่ยคือให้รักครอบครัว รักครอบครัวไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าคุณจะอยู่กับพ่อแม่หรือว่าคนคนที่เลี้ยงเรามาถูกต้องขอกตัญญูกับเขานะครับสาม
ปู่ย่าตายายก็แล้วแต่
อยากให้ ให้มีเพื่อนแท้
อืม
ให้มองเพื่อนแท้จริงๆไม่ใช่เพื่อนที่หวังผลประโยชน์กับเรา
อืม อืม
นะครับสี่คือการใช้ชีวิต แน่นอนว่า วัยรุ่นสมัยนี้แน่นอนใช้ใช้ชีวิตผาดโผนมากซึ่งไม่ว่าจะเป็นพี่หรือผมเนี่ยก็คือผ่านเวลาช่วงนั้นมาแล้ว
อืม
ถูกผิดเราก็เคยลองมาหมดแล้วนะครับผมคือผ่านช่วงง่ายๆช่วงเฉียดตายอ่ะ
อืม
มาหมดแล้วพอเราถึงจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่เนี่ย ผมอยากให้เขาเนี่ยลองมองดู อดีตว่าเป็นยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยเราควรปรับตัวเป็นยังไงทำอะไรและเดินหน้าต่อไป
เราเราอยากเปลี่ยนภาพที่คนอื่นมองเราในทางในทาง sex symbol แบบนี้ไหมหรือว่าเรานี่คือตัวเราเราก็โอเคแล้ว
ถามว่านี่คือตัวผมไหมอาจจะไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นจุดขาย
อืม
ซึ่งถ้าใครมองภาพภาพผมแบบนี้เขาก็ต้องคิดแบบนั้นอยู่แล้วว่านี่คือจุดขายของเรา
อืม
ครับพี่
มีโปรแกรมที่จะแบบถอดหมดเลยไหมและ
อ่าตอน
เต็มเต็มไปเลย
คือตอนนี้ยังครับตอนนี้ให้หอมอนุมัติอย่างเดียวครับพี่
อ๋อ
ตอนนี้มีอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับหอมครับจะออกรายการเนี้ยก็ต้องถามหอมแล้วว่าควรออกหรือเปล่า
อ่า อืม
ถ้าเขาเซ็นผ่านก็คือผมมา
อืม
ถ้าเขาเซ็นไม่ผ่านก็คือจบนะ cancel เลยนะ
นี่ตอนนี้ผลงานแท็กที่ถ้าจะให้คุณผู้ชมตามแท็กเนี่ย
ประกาศจดเลยครับคือตอนนี้
ช้าๆไปช้า
ทางช่องแปดเนี่ยผมมีละครเรื่องผัวชั่วคราว
ๆครับ
ทางช่อง True ผมมีละครเรื่องมายานางฟ้า
ครับ
นะครับ
ต่างๆก็จะเป็นบทบาทที่แตกต่างกันไป
แตกต่างกันหมดเลยครับ
ครับผัวชั่วคราวนี่เป็นอะไร
ผัวชั่วคราวก็จะเป็นเหมือนแบบบาร์โฮสผู้ชายเต้น
อืม อือฮึ
ส่วนมายานางฟ้าก็เป็นหนุ่มออฟฟิศในนิตยสาร นะครับผม ส่วนเรื่องหงส์เนี่ยก็จะเป็นพีเรียดหน่อย
อืม
สมัยรัชกาลที่ห้าที่หก
อืม
ซึ่งการแต่งตัวสไตล์นั้นนะครับผมเล่นกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เล่นกับดาราหลายๆคนซึ่งเป็นขวัญใจผมมากว่าจะเป็นพี่นันดา
อืม
พี่ติ๊กเจษฎา พี่แอนดิว พี่เคน
โหรุ่นใหญ่งั้นเลย
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับพี่ไม่ว่าจะเป็นพี่เจนนี่
อืม
ทุกคน ทุกคนแบบล้วนแบบเป็นมืออาชีพเหมือนเทพทั้งนั้นผมดีใจมากที่เล่นได้เล่นกับพวกเขา
อืม
เรื่องต่อไปคือ ศิลาแดงซึ่งเป็นของ
ทั้งหมดนี้คือยังเป็นอยู่ในหมวดของละครอยู่
ครับซึ่งเป็นของโพลิพัท
ครับ อืม
ศิลาแดงคือพินิจให้โอกาสเล่นของโพลิพัท ก็จะเป็นเหมือนอ่าบทร้ายนิดหน่อย นะครับผมส่วนเรื่องอ่าพายพยากรณ์ก็เป็นของช่องเจ็ดเหมือนกัน
อืม
ซึ่งตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผม
ครับผม
สวยประหาร ทางช่องทีวีพู ซึ่งถ่ายจบไปละ แล้วตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องสองสี่เก้าเก้า
อันนี้คือภาพยนตร์หรือละคร
ละคร ละครของช่องทีวีพูเหมือนกัน
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองที่เราเคยดูนะ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เขาใช้ชื่อเดิมปะ
สองสี่เก้าเก้านักเลงอันธพาล
อ่าฮะเล่นเป็นอะไร
ผู้ระเบิดขวดครับ
ปุ๊ระเบิดขวดซึ่งตอนนั้นเป็นพี่ต๊อกสุปกรณ์
เป็นพี่ต๊อกสุปกรณ์บ้างเหมือนกัน
เออเออเขาเขา
เห็นไหม
casting ยังไงวะเนี่ย
บ้างเหมือนกันพลังเหลือเหมือนกัน
เออ เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อ fitting ไปแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของของ
สตรีเหล็ก
ไม่ไม่ไม่อ่าเป็นละครครับพี่ของช่องไทย
เอาละคร
พี บี เอส
ครับ
ครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับสารคดีกึ่งสารคดีหน่อย
อืม
คราวนี้เป็นหมวดหนังมั่ง
อ่า
หมวดหนังตอนนี้ผมก็ถ่ายเรื่อง เอ่อสตีเล็กซึ่งกำลังจะถ่ายทำและกำลังจะฉายในปลายปีนี้
เล่นกับใครบ้างในสตรีเหล็กเห็นมีนายแบบทั้งนั้นเลย
มีแจ๊ด มีแท็กมีแอมมีท็อป
มีท็อป อืม
โอ้ยมีเด็กเยอะแยะครับใครหลายๆคนเยอะมาก
อืม
นะครับแล้วก็มีพิธีกรอยู่สองรายการคือ พิธีกรเกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
แล้วก็พิธีกรเกี่ยวกับคนอวดผี
อะไรคือสิ่งที่แท็กอยากทำมากที่สุด
ภาคฟุตบอลพี่
ลองเลยไหม?